ขอให้ทุกคนทุกท่านจงเจริญสติ สร้างความรู้สึกรับรู้สัมผัสของลมหายใจที่วิ่งเข้าวิ่งออกกระทบปลายจมูกของเรา ตั้งแต่ตื่นขึ้นมาตั้งแต่ยังไม่ได้ลุกจากที่ตั้งแต่ตื่นขึ้น พากันได้เจริญสติสร้างความรู้สึกรับรู้ ลมหายใจของตัวเองแล้วหรือยังถ้ายังก็พยายามทำ ฟังไปด้วยน้อมสำเนียก มองกลับเข้าไปข้างในมองกลับเข้าไปที่กายของเรา มองกลับไปที่ปลายจมูกของเรา ฟังไปด้วยสำเนียกไปด้วย ลองสูดลมหายใจเข้าไปยาวๆลึกๆแล้วก็ผ่อนลมหายใจออกมายาวๆสัก 2-3 เที่ยว อย่าไปบังคับลมหายใจ การสูดลมหายใจยาวผ่อนลมหายใจยาวให้เป็นธรรมชาติ สัมผัสของลมหายใจที่กระทบปลายจมูกของเรา เวลาหายใจเข้ามีความรู้สึกรับรู้อยู่หายใจออกมีความรู้สึกรับรู้อยู่ อันนี้เขาเรียกว่าสติรู้กาย พยายามสร้างความรู้สึกลงที่กายให้ได้ให้ต่อเนื่อง ความรู้สึกพลั้งเผลอก็เริ่มใหม่ความรู้สึกพลั้งเผลอก็เริ่มใหม่ เพียงแค่การเจริญสติ แค่ สร้างความรู้สึกตัวตรงนี้ก็ยังทำยากลำบากอยู่ ส่วนศรัทธาความเชื่อมั่น <coughs> ในพระรัตนตรัย เชื่อบุญเชื่อบาปเชื่อกรรมตรงนี้มีอยู่ การทำบุญให้ทานนั้นมีอยู่ บางครั้งบางคราวการละกิเลสก็มีอยู่ แต่ ยังดำเนินไม่ถึงจุดหมายปลายทาง ยัง ขาดเป็นช่วงเป็นตอนส่วนมากก็ขาด ส่วนมากก็ขาดไม่ค่อยจะเจริญสติให้ต่อเนื่อง แต่การทำบุญให้ทานความเสียสละ <coughs> บารมีส่วนอื่นนั้นก็ พอมีบ้าง บางคนก็เยอะบางคนก็น้อย ก็ต้องพยายามมา ทำความเข้าใจกับชีวิตของเรา <coughs> เรื่องของเรามีแต่เรื่องของเรา ทำหน้าที่แก้ไขเราให้มันถึงจุดหมายปลายทาง อะไรคือสติอะไรคือปัญญาอะไรคือใจการควบคุมใจการอบรมใจ จน กำลังสติของเรารู้เท่ารู้ทันรู้การแยกการคลายใจคลายออกจากขันธ์ห้าหรือว่าแยกรูปแยกนาม ดูรู้ลักษณะอาการของใจใจที่เกิดส่งออกไปภายนอกเป็นลักษณะอย่างนี้เรียกว่าอย่างนี้ เราจะหาอุบายอย่างไรเข้าไปหยุดเข้าไปดับเข้าไปยับยั้ง เราก็ต้องพยายามใช้ความเพียร ใจมีกิเลสใจเกิดกิเลสเราก็พยายามขัดเกลาพยายามละกิเลส อย่าไปคิดว่าไม่มียิ่งฝึกไปเท่าไหร่ยิ่งเห็นเยอะ ยิ่งเห็นเยอะเท่าไหร่เราก็ยิ่งทำความเข้าใจ จนมองเห็นเหตุเห็นผลรู้เหตุรู้ผล รู้การเกิดการดับ ของความคิดซึ่งเป็นฝ่ายนามธรรม วิญญาณในขันธ์ห้าเป็นอย่างไรวิญญาณหรือว่าตัวใจที่ไม่มีกิเลสเป็นอย่างไร สติปัญญาที่เราสร้างขึ้นมาเข้าไปอบรมใจของเราได้หรือไม่ เพียงแค่สร้างให้ต่อเนื่องให้ได้เสียก่อนตรงนี้ก็ยังลำบากอยู่ แล้วก็เลยกำลังสติยังเลยมีไม่เพียงพอที่จะเอาไป อบรมใจเป็นเพื่อนใจเป็นที่พึ่งของใจได้ ส่วนมากก็มีตั้งแต่ตามอำเภอใจ ตามอำนาจของกิเลส ใจความเคยชินใจปรุงแต่งส่งออกไปภายนอกรวมทั้งขันธ์ห้ารวมทั้งกิเลสสะสมกันไปเป็นก้อนทั้งปัญญา มันก็เลยหลงไปอยู่ เราก็ว่าเรายังว่าเราไม่หลง ตราบใดที่เจริญสติให้ต่อเนื่องเราก็จะมองออกว่าส่วนที่ผ่านมานั้นสติของเราไม่มีเลย ถ้าเรายังแยกแยะไม่ได้ถ้าแยกแยะได้เราถึงจะรู้ว่าเราหลง ถ้าเราแยกแยะได้เราก็จะเข้าใจในคำสอนของพระพุทธองค์คำว่าอัตตาอนัตตาเป็นอย่างไรสมมุติวิมุตติเป็นอย่างไร กิเลสหยาบกิเลสละเอียดหน้าตาอาการเป็นอย่างไร ส่วนมากเราก็จะรู้อยู่ในภาพรวม หลงอยู่ในความรู้ตรงนั้นอยู่ เราพยายามหัดวิเคราะห์เป็นเพื่อนใจแก้ไขตัวเราแต่ละวันตื่นขึ้นมาเรามีความรับผิดชอบเรามีความเสียสละ เราละกิเลส ได้หรือไม่เหตุจากภายนอกทำให้เกิดหรือว่าเกิดจากภายใน ใจของเรามีความแข็งกระด้างเราก็พยายามละความแข็งกระด้างสร้างความอ่อนน้อม เราไม่มี ความขยันเราก็สร้างความขยันขึ้นมาสร้างความรับผิดชอบขึ้นมาจากน้อยๆไปหามากๆไล่เรียงลงไปถึงต้นเหตุของการเกิดคือตัวใจ การเกิดของใจการก่อตัวของใจการก่อตัวของขันธ์ห้า มีไม่มากหรอก ถ้าเรารู้จักน้อมเข้าไปวิเคราะห์พิจารณาส่วนมากก็มีตั้งแต่มองตั้งแต่ภายนอก ใจมันพุ่งออกไป มีแต่เรื่องภายนอกเข้ามาทับถมดวงใจตัวเอง เราก็ต้องพยายาม ทำหน้าที่ของเราให้มันจบ คือทำใจของเราให้สะอาด ทำอย่างไรใจถึงจะสะอาดเราก็ต้องพยายามละกิเลส ใจไม่มีกิเลสเขาก็บริสุทธิ์ตามความเป็นจริงนั้นใจตัวเดิมนั้นบริสุทธิ์เพราะความไม่รู้เขาถึง เป็นธาตุของกิเลส แล้วก็เป็นธาตุของความเกิดความเกิดนั่นแหละคือความหลงอันละเอียด เขาเกิดมา สร้างภพมนุษย์มาสร้างร่างกายขันธ์ห้า ที่ท่านเรียกว่าเป็นกองเป็นขันมีวิญญาณเข้ามายึดของแต่เราก็มายึดว่าเป็นตัวเป็นตนของเราจริงๆในทางสมมุติก็เป็นของเราอยู่ แต่ในหลักธรรมถ้าเจริญสติเข้าไปแยกเข้าไปคลายเราก็จะมองเห็น ตั้งแต่การประชุมกันของธาตุสี่ขันธ์ห้า ถึงวาระเวลาก็หมดลมหายใจกายเนื้อแตกดับวิญญาณก็ต้องไปต่อตราบใดที่เขายังเกิดอยู่ ถ้าเขายังเกิดก็พยายามดับความเกิด คลายแยกขันธ์ห้าเราก็ดับความเกิดละกิเลสให้มันได้ แต่คิดว่าไม่มี ยิ่งเจริญสติเข้าไปเท่าไหร่ยิ่งเห็นเยอะยิ่งจะผุดออกมาให้เราเห็นแม้แต่ตัวใจของเราก็ยังเป็นกิเลสการเกิดเข้าข้างตัวเอง สลับซับซ้อนมากเลยทีเดียว ในการปฏิบัติใจ ถ้าไม่รู้ไม่เห็นเข้าไม่ถึง ไม่รู้จุดปล่อยจุดวางไม่รู้จุดละมันก็ละไม่ได้ก็วางไม่ได้ ก็ต้องพยายามเพิ่มความเพียร ใจเกิดความโลภละความโลภใจเกิดความโกรธละความโกรธ ละเฉยๆไม่ใช่ต้องให้อภัยอโหสิกรรมมองโลกในทางที่ดี เจริญสติเป็นเพื่อนใจอบรมใจอยู่ตลอดเวลาตั้งแต่ตื่นขึ้นจนกระทั่งนอนหลับจนกระทั่งหมดลมหายใจ เป็นเรื่องของเราไม่ใช่เรื่องของคนอื่น ไม่ใช่ว่าจะไปวิ่งให้คนโน้นเขาละกิเลสให้คนนี้เขาละกิเลสให้ เราต้องละเอาเราต้องละเอาสิมันถึงจะถูกต้อง กิเลสของเราเราก็ต้อง ละเอาเราจะชนะกิเลสได้สักกี่ครั้งแต่ละวันตื่นขึ้นมาไล่เรียงลงไปเรื่อยๆสนุกในการดูในการรู้ว่ากิเลสตัวไหนมันจะมาหลอกเรา เราจะพลั้งเผลอให้กิเลสตัวไหนเริ่มใหม่ล้มแล้วลุกขึ้นมาใหม่แก้ไขใหม่ ทางสมมุติโลกธรรมเราก็ทำหน้าที่ของเราให้ดี เพียงแค่สมมุติเราก็พยายามจัดระบบระเบียบของสมมุติทำหน้าที่แสวงหาด้วยเหตุด้วยผลด้วยสติด้วยปัญญา อยู่กับสมมุติเคารพสมมุติ กายของเรานี่แหละก่อนสมมุติใจของเรานั่นนะถ้าคลายได้ก็เป็นใจที่วิมุตติ ถ้าละกิเลสได้หมดจดใจก็จะบริสุทธิ์ ท่านถึงบอกว่า ละ อกุศลเจริญกุศลทำใจให้บริสุทธิ์ทำสามข้อนี้ให้ ถึงจุดหมายปลายทาง ทุกสิ่งทุกอย่างก็รวมลงที่ใจ ศีลสมาธิปัญญาก็รวมลงที่ใจ เหตุเกิดขึ้นที่ใจ แล้วก็ส่งผลออกมาทางสมมุติ เราต้องรอบรู้ในกองสังขารรอบรู้ในดวงวิญญาณรอบรู้ในชีวิตของเราขณะที่ยังมีลมหายใจอยู่ ส่วนการสร้างตบะสร้างบารมีทุกคนก็แสวงหาทุกคนก็ปฏิบัติอยู่ในระดับหนึ่ง ต้องอาศัยความเพียรอาศัยการอาศัยเวลา ประจวบเหมาะเมื่อไหร่เราก็คงจะถึงจุดหมายปลายทางกัน ไม่ถึงวันนี้ก็ต้องถึงพรุ่งนี้ไม่ถึงวันนี้พรุ่งนี้เดือนนี้เดือนหน้า ไม่ถึง ในภพนี้ก็ไปต่อเอาภพหน้าตราบใดที่ใจยังเกิดอยู่ ก็ต้องพยายามทำกันเอาสร้างความรู้สึกรับรู้ การหายใจให้ชัดเจนให้ต่อเนื่องกันสักนิดหนึ่งก็ยังดี ทำใจให้โล่งสมองให้โปร่ง มีความรู้สึกรับรู้อยู่ที่ปลายจมูกของเราอยู่หลายคนก็เหมือนกับอยู่คนเดียว อยู่คนเดียวก็ให้รู้ว่าขณะนี้ลมวิ่งเข้าวิ่งออกกระทบปลายจมูกของเราให้ต่อเนื่องกันสักนิดนะฝากกันไหว้พระพร้อมๆกันพยายามไปทำความเข้าใจต่อให้รู้ทุกอิริยาบถ